สัมผัสกับนวัตกรรมของมนตากับไบพลัสนะคะเริ่มที่ซีแนมก่อน
โหดีเลยค่ะ คือมันเหมือนถ้าพูดถึงอายุเราอะอายุเราก็เยอะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในที่ยุคมันโลกมันเดินไปแล้วอะมันอยู่ในยุคโซเชียล AI มันมีผลมากๆเลย และยิ่งตัวแนนเป็นคนที่ low tech อย่างที่บอกว่าจะให้ใช้หลายๆโปรแกรมทำตัดต่อนู่นนี่นั่นแค่ตัดต่อใน TikTok ยังยากเลยอะไรเงี้ยพอมาวันนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยการที่มันมีหนึ่งเครื่องมือหรือหนึ่งโปรแกรมที่เราสามารถ generate ทั้งรูปภาพวิดีโอหรือแม้กระทั่งการคิด prompt ที่ CEO บอกเราไม่ต้องแล้ว อันนี้มันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย เราจะคิดงานคิดเพลง หรือจะทำอะไรวิดีโอหลังจากเนี้ยมันง่ายกับชีวิตเราแล้วเราจะสามารถสร้างผลงานที่แบบดูมีคุณภาพอย่างง่ายด้วยตัวเราเองเนาะเออไม่ต้องไปจ้างคนอื่นเพราะเดี๋ยวนี้จ้างทำวิดีโอทำคลิปคือแพงนะคะ
อือฮึ
เออวันนี้รู้สึกว่าเอ้ยโอเคหลังจากนี้เราน่าจะทำอะไรด้วยมือของเราง่ายขึ้นแล้วก็ราคาแบบไม่แพงแล้วเป็นของคนไทยด้วยอะไรเงี้ย
เหมือนกับว่าการที่เราทำงานอยู่ตรงหน้าสื่อนี้เราก็อยากให้ผลงานเราออกมาให้ดีที่สุด
ใช่ เนาะ
เรียกได้ว่าอันนี้คือจะตอบโจทย์การใช้งานของเรามากๆเลยใช่ไหม
มาก ใช่ค่ะเพราะว่า กว่าจะคิดพร้อมได้กว่าจะเอาใช้โปรแกรมอันนี้อ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้มาตัดต่อกว่าจะอุ้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยแต่อันนี้คือเรามีแค่รูปหนึ่งสามารถทำทั้งวิดีโอก็ได้เป็นรูปก็ได้หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายสะดวกแล้วก็เหมาะกับยุคนี้มากๆแล้วก็เหมาะกับการทำงานคนเดียวใช้ budget น้อยๆไม่ต้องใช้ทีมงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โอเคค่ะถามในส่วนของรินะบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะกับเทคโนโลยีตัวนี้
ก็จริงๆที่ผ่านมาทำงานของรินะก็จะเป็นอยู่ในวงแล้วก็มีพี่ staff ทำงานช่วยมากอะไรอย่างนี้แต่ว่าหลังจากที่จบการศึกษาจาก 48 Group ก็เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ด้วยอย่างนี้ก็ต้องทำทุกอย่างต้องดูแลตัวเองทุกอย่างก็จะข้างๆสิ่งที่ตัวเองที่ต้องทำตัวเนี้ยไม่เคยทำมาก่อนก็จะรู้สึกว่ายากตัดคลิปก็ไม่เคยตัดคลิปมาก่อนมันเป็น retouch รูปก็ไม่เคยทำเองมาก่อนเพราะพี่ staff ทำให้มาตลอดก็เลยเอ๊ะต้องทำยังไงตัวเองไม่มี skill แบบนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่า AI ที่จะมาสามารถช่วยเราได้เยอะหน่อยแค่ไหนก็คือไม่กล้าที่จะใช้แล้วก็ไม่กล้าเรียนรู้มาก่อน แต่ว่าครั้งนี้ก็ได้รับโอกาสที่ได้ฟังทุกอย่างมาเป็นข้อมูลที่จะใช้ AI ก็จะเป็นมีอะไรที่ทำให้มาเป็นเราทำงานสบายขึ้นด้วย ก็คิดว่าน่าสนใจแล้วก็ทำให้มาเป็นเราน่าจะไม่ต้องทำเยอะที่มาเป็นทำตอนนี้จะได้มีเวลาของตัวเองมาขึ้นด้วยแล้วก็เวลาเรามีทำงานที่ตัวเองก็ต้อง
อืม เนาะ <laughs>
produce ตัวเองด้วยแต่บางทีก็จะมองเราเป็นยังไงแล้วก็คนมองข้างนอกก็จะมองเราเป็นยังไงก็คิดว่ามันเป็น AI มีความเป็นมาช่วยคิดทำงานของเราได้ด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่วันนี้ได้เข้าร่วมงานแล้วก็ได้เรียนรู้ค่ะ
ใช่ มีเนาะใช่
ทีนี้จะถามผลงานของแต่ละคนบ้างอะค่ะอยากให้ซีแนมอัปเดตผลงานตัวเองนิดนึงอะค่ะว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างอะค่ะ
ค่ะ คือหลักๆแนมอะค่ะก็รับงานร้องเพลงอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำใช่ไหมคะเราก็กลับมาทำ TikTok พอทำ TikTok คนก็ได้เห็นว่าเอ้ยเรายังร้องเพลงอยู่ตอนนี้เราก็จะรับงานร้องเพลงแบบว่าเออใครมีอีเวนต์มีงานเลี้ยงภายในหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จ้างได้มีทั้งเป็นแบบอะคูสติกหรือว่าอยากได้เต็ม band งานเลี้ยงภายในก็ยังรับงานร้องเพลงอยู่อย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็กำลังจะทำซิงเกิลด้วยตัวเองด้วยอะค่ะปีหน้าเดี๋ยวก็น่าจะอาจจะได้ฟังกันค่ะอืม
ถาม ทางนั้นบ้างค่ะอัปเดตหน่อยค่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะตอนนี้วันน่ะก็อยู่ในค่ายใหม่นะคะ IC45 Entertainment แล้วก็เพิ่งปล่อยเพลงซิงเกิลเดี่ยวค่ะก็คือมันเป็นศิลปินเดี่ยวชื่อเพลงว่าทาไดมะเข้าหมายว่าเป็นกลับมาแล้วนะก็คือหลังจากจบการศึกษาจาก
อืม อืม
48 Group แล้วก็1ปีพอดีแล้วก็ตัวเองก็ได้กลับมาขึ้นแสดงแบบศิลปินเดี่ยวอีกครั้งแต่ว่ายังเป็นอินฟลูด้วยแล้วก็กำเป็นไอดอลช่วยดูแลน้องๆไอดอลแล้วก็มีคนที่เด็กที่มีความฝันเป็นไอดอลก็เราก็ช่วยดูแลแล้วก็ปรึกษากับน้องๆบ้างอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ก็ตอนนี้ก็ศิลปินเดี่ยวก็มีความเอบเหงานิดหน่อย <laughs> แต่ว่าได้รับงานที่มาเป็นไม่เคยทำมาก่อนด้วยก็อยากให้มาเป็นแต่ก็ได้ประสบการณ์มาขึ้นกว่าตอนที่มันเป็นสมัยที่อยู่วงด้วยค่ะก็เลย
อืม
อยากรับงานที่มาเป็นไม่ใช่มาแค่สไตล์ไอดอลหรือว่าเป็นอินฟลูด้วยแล้วก็เราก็เป็นของญี่ปุ่นที่อยู่ประเทศไทยคนหนึ่งก็คิดว่าอยากให้มาเป็นคนที่สำคัญของคนที่ไทยที่เลย
อืม อืม พูดไทยเก่งด้วย <laughs> พูดไทยเก่งมาก
ก็อยากให้ทุกคนมองว่านึกถึงของญี่ปุ่นที่อยู่ที่ไทยต้องเป็นลีนะ
อืม
อืม
<laughs> ก็จะเป็นพยายามเต็มที่ให้มาเป็นคนที่สำคัญเชื่อมที่ไทยกับญี่ปุ่นด้วยค่ะ
อืม มาที่ซีแนมช่วงนี้หลายคนทักว่าทำไมสวยขึ้นหน้าดูเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
ว้าย ทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าได้ชาตินี้
อ่ะอัปเดตมาหน่อยสิว่า
<laughs> ค่ะ
ไปยังไงมาบ้าง
ไปทำก็คือไปแก้หน้ามาใหม่ค่ะ
อืม
<laughs> คือแต่ว่าเราก็อย่างที่บอกว่ายังอยากได้ความธรรมชาติอยู่ แต่ว่านี่ยังมีความบวมอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากเกาหลีได้ประมาณ2เดือน
อืม
ก็มีการแก้จมูกใหม่ เพราะว่าจมูกเก่าตอนที่เราเคยออกสื่อเนาะค่อนข้างใหญ่แล้วก็เบี้ยวไม่ผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็10ปีแล้วก็ได้เวลาแก้ใหม่ แล้วก็อายุเรา4แล้วเนาะ แล้วก็มีการไปดึงหน้าขึ้น <laughs> แบบพวกร่องแก้มร่องน้ำหมากใดๆเราก็ยกขึ้นยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อืม
ก็เรียกว่ายกใหม่ แล้วก็รอตอนนี้ต้องอาจจะต้องรอยุบบวมนิดนึง ตอนนี้ยังมีความบวมอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ก็หลายๆคนก็บอกว่าดูย้อนวัยขึ้นจากรูป before
อ่าฮะ
ที่เราจะดูแบบว่าเอ้ยแก้มตกร่องแก้มลึกมากจมูกเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกสดใสขึ้น แต่ก็บอกคุณหมอว่ายังขอคงความเป็นธรรมชาติที่ดูไม่ได้ศัลยกรรม
อ่าฮะ อืม
จนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืมแต่ล่าสุดเหมือนโชว์หน้าสดแล้วคนชมว่าอุ้ยหน้าเด็กจัง่เลย
ใช ชอบเวลาล้างหน้าออกมาแล้วแบบ มันยังดูแบบเราไม่ได้ดูสั่นจนเกินไปดูเป็นเราแต่อาจจะดูย้อนวัยลงที่ดูไม่ได้เลขสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึก
อ่าฮะ อืม
happy แต่ว่าเดี๋ยวถ้าหลังจากสัก6เดือนมันจะยุบลงกว่านี้จมูกเราก็จะเรียวกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะ happy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วช่วงปลายปีนี้มีงานที่ไหนไหมคะเพราะช่วงนี้ก็คือเหมือนศิลปินหลายคนรับงานกันยาวๆเลยทั้งคู่เลย่
ใช
มีงานที่ไหนไหมคะ
ค่ะก็สำหรับดีนะคะวันอาทิตย์นี้วันที่18นี้ก็จะมีงานของค่ายค่ะ PGG Fest ที่จัดที่มาเป็นจัสตรีรัชดางานนี้ก็ปล่อย MV อีกเพลงหนึ่งด้วยแล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นวันที่2มกราคมก็ได้รับงานของปีใหม่ที่ The Mall บางกะปิด้วยค่ะก็จะได้แสดงโซโล่แบบศิลปินเดี่ยวด้วยก็ตื่นเต้นมากๆที่ดีใจมากๆที่ได้เข้าร่วมงานของปีใหม่ด้วยค่ะ
อืม แล้วพี่เจแนมล่ะ
ของ ของแนมก็จะมีพรุ่งนี้จนถึง 30 เลยค่ะ จะมี To be 28 29 นะคะ To be นะมันก็อยู่โครงการอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นกรรมการแล้วก็ 30 จะมีงานร้องเพลงเป็นงานเลี้ยงภายในปีใหม่ของโรงงานนะคะ ก็เป็นงานภายในซะส่วนใหญ่ตอนนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแนมไม่ได้ทำงานวงการบันเทิงมานาน ไม่ได้เป็นศิลปินในยุคปัจจุบันตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีผลงานแบบหน้าจอหรือว่าเป็นงานใหญ่สักเท่าไหร่ เพราะว่าเราทำ TikTok ทำอะไรเองพยายามด้วยตัวเอง ก็เลยอาจจะเป็นงานยังงานเล็ก ๆ อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมแต่ว่าปีหน้าได้เห็นผลงานเราเต็มๆแน่
ใช่ก็พยายามอะค่ะอย่างที่บอกว่าเราเข้าใจในมุมของเราว่าด้วยอายุด้วยวัย แต่ว่าในพื้นที่ของ TikTok หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำผลงานของตัวเองทำออกมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดมีใครแบบเห็นหรือสนใจก็สามารถติดต่อได้ แล้วก็ยังจะทำผลงานเพลงต่อไป เพราะความโชคดีคือปีหน้าเราเป็น AF เราจะพูดว่า AF มันก็ดูก้าวเก่าเนาะแต่ปีหน้าค่ะก้าวเก่า21 ปี แต่อย่างน้อยเราเคยเป็นรุ่นหนึ่ง ปีหน้าจะมีปี AF 2026 กลับคืน หวนคืนมาอย่างน้อย เราในความเป็นรุ่นพี่รุ่นป้ารุ่นยาย อาจก็จะได้เห็นหน้าค่าตากัน <laughs> ในปีหน้า การที่จะบอกเป็น AF เราก็จะดูไม่อายนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันดีกว่าว่าเออ AF 2026 จะเป็นยังไง แล้วแนมจะได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันอะไรบ้างไหมก็เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะใช่
ๆอือหือจะมีเกณฑ์พิเศษอย่างฝั่งนั้นไปช่วยเลือกน้องๆไหมคะ
ไม่แน่ค่ะไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่ ลองทาบทามดูไหมคะลองทาบทามดูไหม
<laughs> ใช่เราอยากเห็นนะเราอยากพี่ๆแบบทุกคนติดตามมากๆเลย เพราะว่ามันคือถ้านับจากรุ่นแนมคือ 21 ปีที่แล้วเริ่มต้นเนาะ
ค่ะ
แล้วมันหายไป 10 ปี แล้วตอนนี้มันเป็นยุคดิจิตอลยุค AI ยุคโซเชียลเราอยากเห็นมากๆเลยว่า Academy ปี 2026 เป็นยังไง อยากให้พี่ๆสื่อช่วยกันแบบประโคมข่าวด้วย แล้วก็ดูว่าน้องๆยุคใหม่เก่งอะสวยหล่อร้องเพลงเต้นคือครบอะเขาจะเลือกคนแบบไหนเข้ามาเราเองก็รอลุ้นเหมือนกันค่ะใช่
ให้ฝากถึงแฟนๆสำหรับปีใหม่นี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ปีใหม่นี้หมายถึงฝากยังไงนะคะ
ฝาก
อ๋อ
Happy New Year ค่ะ
อ๋อโอเค ค่ะ ก็ปีใหม่นี้แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากสวัสดีปีใหม่สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็คนดูทุกคนเลยนะคะ ก็ขอให้สิ่งไม่ดีในปีนี้นะคะ ก็ทิ้งไปนะคะกำลังจะมีเรื่องราวดีๆ ปี 2026 นี้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาใครทำธุรกิจ พบปะลูกค้าค้าขายยังไง มีแต่เรื่องดีๆเฮงๆปังๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่สิ่งที่ดีในปีหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ RinaIzuta นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็อาเกมาสเตะโอเมเดโตโกไซมัสก็ปีใหม่นี้ก็อยากให้มาเป็นทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ปี 2026 นี้อยากให้มาเป็นได้เจอกันกับทุกคนบ่อยๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามรินะตลอดไป แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ฝากด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาเขาพูด
ขอบคุณค่ะ